ครอบครัวเรานะคะ เราก็ประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกถูกไหมคะพี่น้องขานะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูก หรือบางท่านไม่มีคุณลูกก็ประกอบไปด้วยคุณสามีคุณภรรยานะคะ พี่น้องคะเอาเป็นคู่กันรักกันแรกรักก็นะคะ ทุกอย่างก็ร่างกายเรายังแข็งแรงทุกอย่างก็ตอบสนองกันได้อย่างรวดเร็วพี่น้องคะแต่ด้วยระยะเวลานานขึ้นหรือว่าด้วยภาวะเราเครียดนะคะ เลือดลมเราไม่ดีนะคะ เรื่องภาวะสุขภาพก็อาจจะเริ่มมีปัญหานะคะ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะไก่ขอแนะนำกาแฟเอนดูราตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะน้องชายท่านไม่ตื่นนะคะ นกเขาท่านไม่ขันหรือว่าการหลั่งเร็ว การไม่อึดไม่ทนไม่นานพี่น้องคะไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้ตลอดรอดฝั่งพี่น้องคะท่านถึงวิมานของท่านแล้วแต่คู่นอนของท่านนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ แรกๆนะคะ รักกันใหม่ ๆนะคะ ก็เรียกว่าร่างกายของเรานะคะยังกระชุ่มกระชวยกระจับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าอยู่ก็ตอบสนองกันได้อย่างรวดเร็วแต่ด้วยภาวะอะไรก็แล้วแต่เหมือนที่ผู้ไก่บอกนะคะไม่สามารถที่จะตอบนะคะ ตอบสนองทางเพศตอบสนองกามารมณ์ของคู่นอนเราได้ถึงจะเป็นผู้หญิงก็กินได้นะคะพี่น้องค่ะผู้หญิงก็กินได้ ไม่มีอารมณ์นะคะ สามีสะกิดแล้วถีบแล้วถีบอีกนะคะ ก็ไม่มีอารมณ์สักทีหนึ่งนะคะ เราในเมื่อท่านไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะ คู่นอนของท่านก็ไปหานะคะ ข้างนอกพอไปหาข้างนอกความตอนนี้ล่ะจะเกิดปัญหาในครอบครัวแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เกิดการมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งบางคนก็ถึงขั้นทุบตีได้เลยนะคะทุบตีกันบ่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะก็อดเหลือที่จะทนนะคะ สุดที่จะทนนะคะ ต้องเลิกราหย่าร้างกันไป เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตอบสนองกามารมณ์ของคู่นอนของเราได้นั่นเองนะคะ เปิดแพ็กเกจกับเรานะคะ1กล่องมี4ซองนะคะ375 บาท ราคาข้างกล่อง600 บาทหากท่านไม่เปิดแพ็กเกจเราจำเป็นจะต้องขาย600 บาท เพราะว่าเราคือนักธุรกิจเราต้องมีกำไร เราต้องมีผลกำไรในการประกอบธุรกิจพี่น้องขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านเปิดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สินค้าในราคาเป็นเจ้าของนะคะ ในราคาผู้ถือหุ้นได้ทุกรายการเลยนะคะ ตอนแรกท่านอาจจะมีเรื่องปวดเรื่องเมื่อยก็เอาน้ำมันตัวน้ำมันเนี่ยยืดไป แต่ตอนนี้ท่านมีปัญหาเรื่องเพศนะคะ เรื่องอารมณ์ทางเพศเรื่องกามท่านก็มาซื้อตัวนี้ไปก็ราคาไม่เรียกว่าราคาท่านถือหุ้นนั่นแหละนะคะ เราก็ เปิดตัวเดียวก็สามารถได้ทุกตัวเลยนะคะ เปิดแค่ตัวเดียวเกิดแค่ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดเลยใช้ในราคาผู้ถือหุ้นได้ทุกตัวเลยนะคะ1กล่องมี4ซองนะคะ1กล่องมี4ซอง ตัวกาแฟนูราตัวนี้นะคะ จะมีตัวที่เป็นสมุนไพรตัวพระเอกก็คือตัวกระชายดำ นะคะกระชายดำแต่ไม่ได้มีแต่กระชายดำนะคะใหม่ไหนจะมีเป็นเนื้อกาแฟมีตัวถั่งเช่ามีโกจิเบอร์รี่นะคะมีแปะกล้วยมีสารสกัดจากเม็ดทับทิมสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะล้วนแล้วแต่เป็นส่วนผสมอยู่ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีทั้งสิ้นพี่น้องค่ะล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีทั้งสิ้นเลยนะคะตัวนี้เรากินเข้าไปแล้วก็ไม่เป็นอันตรายพี่น้องค่ะนะคะบริโภคได้อย่างทุกวันได้ก็คือเรากินได้อย่างต่อเนื่องไม่สะสมในร่างกายแน่นอนเพราะว่าสมุนไพรที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของบริษัทของชิมูลอาผู้ไก่บอกแล้วนะคะว่าบิ๊กบอสของเราท่านมีความรู้เรื่องแพทย์สมุนไพรมานะคะท่านย่อมรู้ดีว่าจะต้องใส่อะไรในปริมาณแค่ไหนที่ร่างกายรับได้ตรงนี้ไว้ใจได้เลยว่าท่านใช้สินค้าของเราปลอดภัยแน่นอนนะคะแต่ว่าย้ำว่าต้องเป็นของแท้นะคะไม่ใช่ของที่ผลิตมาลอกเลียนแบบพี่น้องคะหากท่านนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่สามารถจะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะก็ทักมาได้เลยนะคะมาปรึกษาเราก่อนก็ได้นะคะว่ากาแฟตัวนี้นะคะอากุไก่มั่นใจนะคะว่า1กล่อง4ซองเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะคะเห็นผลแน่นอนนะคะน้องชายของท่านที่ไม่หือไม่อือนะคะค่อยๆกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นพี่น้องค่ะแต่อาจจะยังไม่หวือหวานะคะยังไม่หวือหวาท่านก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะพอใจตรงนั้นนะคะก็หยุดใช้นานๆใช้ทีก็ได้พี่น้องค่ะนะคะไม่จำเป็นคือใช้แล้วรับรองนะคะว่าเห็นผลแน่นอนส่วนตรงนี้ท่านจะตัดสินใจที่จะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างตรงนั้นท่านก็ดูภาวะร่างกายของตัวเองก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใช้อย่างปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนะคะก็เขาก็มี แนะนำวิธีการใช้ไว้หลังกล่องเรียบร้อยพี่น้องค่ะมีเลขจดแจ้งเรียบร้อยเลยนะคะไว้ใจได้ปลอดภัยแน่นอนสินค้าตัวที่3นะคะมาเปิดแพ็กเกจ375 บาทรับสินค้ากาแฟดูราไปดูแลเรื่องสุขภาพได้